ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมคณะผู้ติดตาม ขอนอบน้อม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย และองค์บรมครูทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม และขอนมัสการ ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านได้ให้เสียสละ ในความสุข ในความส่วนตัว เพื่อมาให้บารมี แด่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย เทพและพรหมทั้งหลาย ก็ขอให้มีสิทธิ์และมีส่วน ข้าพเจ้า จึงขออาศัยอำนาจและบารมี ด้วยอานุภาพ พระธาตุแห่งพุทธองค์ ข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการ และกราบ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณ องค์สุริยุ จักรวาล เทพเจ้า แห่งกาลเวลา และองค์มหาจักรพรรดิ เจ้าสมุทร แห่งทะเลใต้ และเทพทุกพระองค์ ที่มีสิทธิ์และมีส่วน ในการคุ้มครอง และการปกป้อง ด้วยภัยพิบัติทั้งหลาย ขอองค์พรหมมหาเทพ และเทพพุทธองค์ โปรดแสดงรับ ราชโองการ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการมีสิทธิ์และมีส่วน ข้าพเจ้า จึงขออาราธนาอัญเชิญ อาราธนาอัญเชิญ พระแม่กวนอิม ข้าพเจ้า ขออัญเชิญพระแม่กวนอิม ได้นำ ราชโองการ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เทพและพรหมทั้งหลาย โปรดแสดงความเคารพ ราชโองการ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และข้าพเจ้า ขอแสดง โล่ ซึ่งเปรียบเสมือน พุทธองค์นั้น เสด็จมาด้วยพระองค์เอง ทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ ก็ขอให้ได้บารมี ด้วยอานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความปลื้มปิติยินดี แต่เหล่าเทพและพรหมทั้งหลาย ทุกชั้น และทุกภูมิ ที่ท่านให้ความเมตตาและคุ้มครองจากภัยพิบัติทั้งหลาย เจ้าแห่งสุริยุ ลมแห่งจักรวาล เพื่อมิให้ประเทศไทย นั้นพบกับภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคต ข้างหน้า ข้าพเจ้า พร้อมคณะผู้ติดตาม ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จึงมาให้บารมี นับตั้งแต่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลาย เทพและพรหมทั้งหลาย ขอให้ได้มีสิทธิ์และมีส่วน โดยทั่วหน้า และทั่วถึง ข้าพเจ้า พร้อมคณะผู้ติดตาม ขอเป็นตัวแทน ของชาวไทย ทั้งหมด เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้ามหาสมุทร และสุริยุ เทพเจ้าแห่งจักรวาล ซึ่งได้น้อมรับคำบัญชา และแสดงความเมตตา ต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพื่อพ้นภัยพิบัติ ภัย จากธรรมชาติ ข้าพเจ้า ซึ่งน้อมรำลึกถึงคุณ อย่างหมดจิต และหมดใจ และข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ ทุกเหล่า และพร้อมคณะผู้ติดตาม ที่ข้าพเจ้าเคยมีบุญวาสนา และบารมี ที่เคยมีมาแล้ว และเคยปฏิบัติมาแล้ว ในทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และในทุกๆพุทธันดร ข้าพเจ้า จึงขอนอบน้อม ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยองค์มหาบารมี ขอให้เทพทุกพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ได้มีสิทธิ์และมีส่วน โดยทั่วหน้าและทั่วถึง ตลอดไป และตลอดกาล อโหสี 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 นับว่าเป็นบุญวาสนา ของชาวไทย และมนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้รับความเอื้ออาทร ความเมตตา จากองค์พรหมมหาเทพ เจ้าแห่งสมุทร ท่านพรหมโลก พระแม่ธรณี ที่ท่านมิได้ความแสดง ในความโกรธกริ้ว ทำร้ายทำลาย ธรรมชาติ เสียจนราบคาบ และบัดนี้ ข้าพเจ้า พร้อมผู้คณะติดตาม ในทุกหมู่ทุกเหล่า ซึ่งเป็นตัวแทน ของประชาราษฎร์ ทุกคน ด้วยความนอบน้อม และขอบพระคุณ อย่างหมดจิต และหมดใจ ตามรอยพระบาท ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเสด็จโปรด ไปจนทั่ว ชมพูทวีป หรืออาจจะทั่วโลก แม้แต่องค์พรหมมหาเทพทั้งหลาย แม้แต่องค์เทพทั้งหลาย องค์สุริยุ เทพเจ้า แห่งพายุ ก็ยังนอบน้อม ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อข้าพเจ้า ได้แสดง ราชโองการ ของพุทธองค์ โดยผู้ถือ ราชโองการ นำมาให้ พระโพธิสัตว์ ผู้ที่ทรงศีล เหล่าสาวก สาวิกาทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทั้งหลาย นักบวช หรือนักปฏิบัติธรรม ล้วนแล้วก็เดินตามรอยพระบาทของพุทธองค์ พระภิกษุสงฆ์ ในทุกรูป และทุกนาม ท่านได้เจริญรอยตาม ในหลักของพุทธศาสนา นับมาตลอด ด้วยบุญสอดคล้อง กับพุทธองค์ ด้วยบุญสอดคล้อง กับพุทธองค์ จึงได้เวียนชาติ และกลับมาเกิด ในอีกวาระหนึ่ง บุญ วาสนา หรือบารมี ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในพุทธศาสนา วีระบุรุษ จึงขอออกบวช ตามรอยพระองค์ ด้วยการให้บารมี ด้วยการให้บารมี ทั่วในทุกพื้นที่ ในประเทศไทย เปรียบเสมือน รอยเท้าของพุทธองค์ มิว่าจะย่างก้าว เหยียบย่ำ ลงผืนแผ่นดินใด หรือ ในเขตใด ด้วยรองรับฝ่าพระบาท ผู้เป็นตัวแทน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยฝ่าพระหัตถ์น้อยๆ ของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณี พ่อหลักเมือง หรือพระภูมิเจ้าที่ ก็มีสิทธิ์และมีส่วน ในการฉุดช่วยเหลือ ดวงวิญญาณหรือจิตวิญญาณ ที่ติดอยู่ตามก้อนหิน เม็ดกรวดเม็ดทราย จึงเปิดโอกาสและให้โอกาส นั้นได้มาถึงแล้ว ผู้ที่ เป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จะมาแสดงธรรมในการโปรด พระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระแม่คงคา เจ้าแห่งสมุทร ท้องทะเลใต้ จึงไม่ปล่อยโอกาส หรือเสียโอกาสอันดีงาม จึงปลดปล่อย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ได้มีโอกาส ได้สัมผัส ฝ่าพระบาทของพุทธองค์ ด้วยความอ่อนน้อม และด้วยความเมตตา ที่มาโปรดและมาปลดปล่อย นับตั้งแต่ พรหมโลกยมโลกและมนุษย์โลก ให้หลุดพ้นเป็นอิสระ คืนความเป็นอิสระภาพ หยุดการตรองจำ และจองเวร และ ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ได้มีสิทธิ์และมีส่วน ในการนำทาง หรือเดินทางกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัย อโหสิ อโหสิ